กลางหุบเขาสูงของมณฑลเสฉวนประเทศจีน มีเมืองเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ที่นี่คือเมืองซื่อกูเหนียง หรือ SiguniangTown เมืองที่ได้รับฉายาว่าประตูสู่ภูเขาสี่สาวงาม หรือสี่ดรุณี สถานที่ที่ธรรมชาติ วัฒนธรรม และตำนานมาบรรจบกันอย่างลงตัว
เมืองซื่อกูเหนียง ตั้งอยู่ในอำเภอเสี่ยวจิน มณฑลเสฉวน ห่างจากเมืองเฉิงตูทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 220 กิโลเมตร แม้จะเป็นเพียงเมืองเล็กในหุบเขา แต่กลับเป็นจุดหมายในฝันของนักเดินทางทั่วโลก ที่นี่คือเมืองแห่งภูเขา ทะเลสาบ และท้องฟ้าใส มีบ้านไม้สไตล์ทิเบตตั้งเรียงรายท่ามกลางทุ่งหญ้า และธงมนตราสีสด เมืองนี้เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวสู่ภูเขาเสื้อกูเนียงซาน ซึ่งหมายถึงภูเขาสี่สาวงาม คือขุนเขาหิมะที่สูงสง่าและงดงามที่สุดแห่งหนึ่งในเสฉวน
ชาวบ้านเล่าขานกันมาว่า ครั้งหนึ่งมีเทพธิดาสี่พี่น้องที่คอยปกป้องดินแดนแห่งนี้ แต่เมื่ออสูรจากแดนเหนือบุกมา ทั้งสี่ได้สละชีวิตเพื่อปกป้องผู้คน เทพเจ้าจึงแปลพวกเธอให้กลายเป็นขุนเขาสี่ยอด ยืนหยัดเฝ้าดูแลแผ่นดินตลอดกาล ยอดสูงสุดคือเหยาไม่เฟิง สูงถึง 6,250 เมตร ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงหิมะแห่งเสฉวน งดงามจนได้รับสมญาจากนักปีนเขาว่า เอเวอเรสต์น้อย แห่งตะวันตกจีน
อุทยานแห่งชาติภูเขาซื่อกูเหนียงซาน ครอบคลุมพื้นที่กว่า 2,000 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 3 หุบเขาหลักได้แก่ หุบเขาฉางผิงโก หุบเขาซวงเฉียวโก และหุบเขาไหซื่อโก แต่ละหุบเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฉางผิงโก โอบล้อมด้วยป่าสนและธารน้ำใส ซวงเฉียวโก เดินทางง่าย เหมาะสำหรับครอบครัว ส่วนไหซื่อโก คือเส้นทางปีนเขาสำหรับนักผจญภัย ที่ต้องการพิชิตยอดหิมะและชมทะเลสาบ
ซื่อกูเหนียงมีความงามต่างกันในทุกฤดู ฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้ภูเขาจะบานเต็มหุบเขา ฤดูร้อน อากาศเย็นสบาย ลำธารไหลแรง ฤดูใบไม้ร่วง ทิวเขาเปลี่ยนสีเป็นทองแดงและส้มสด และในฤดูหนาว เมืองทั้งเมืองจะกลายเป็นดินแดนหิมะขาวสะอาด ราวกับหมู่บ้านในเทพนิยาย อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเซลเซียส อากาศบริสุทธิ์จนรู้สึกได้ทุกลมหายใจ
จากเฉิงตู นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางด้วยรถบัส หรือรถส่วนตัว ใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงตามเส้นทางภูเขา เมื่อมาถึงเมืองซื่อกูเหนียง จะพบกับเกสต์เฮาส์และโรงแรมสไตล์ทิเบตจำนวนมาก พร้อมคาเฟ่เล็กๆ ที่มองเห็นยอดเขาหิมะ เมืองซื่อกูเหนียงเป็นถิ่นอาศัยของชนชาติทิเบต ผู้คนที่นี่มีวิถีชีวิตเรียบง่าย เต็มไปด้วยศรัทธาและความอบอุ่น คุณจะเห็นธงมนตราโบกสะบัดอยู่เหนือบ้านไม้ ได้ยินเสียงสวดมนต์ยามเช้า และรอยยิ้มที่พร้อมต้อนรับผู้มาเยือน ทุกปีจะมีเทศกาลท้องถิ่น เช่นเทศกาลทุ่งดอกไม้ และเทศกาลปีนเขาซื่อกูเหนียง ที่รวมทั้งการแสดงดนตรีพื้นบ้าน การเต้นรำ และการบูชาเทพธิดาแห่งขุนเขา เมืองและภูเขาซื่อกูเหนียง ได้รับการประกาศเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ และขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางธรรมชาติของประเทศจีน เป็นจุดรวมของความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นบ้านของสัตว์หายาก เช่นแพนด้าแดง และลิงทองเสฉวน
ที่นี่จึงไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่คือพื้นที่ที่ผู้คนและธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน เมืองซื่อกูเหนียงอาจดูเล็กบนแผนที่ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของนักเดินทางทุกคน หากคุณอยากสัมผัสธรรมชาติ ความสงบ และวัฒนธรรมทิเบตแท้ๆ ลองมาที่นี่สักครั้ง เมืองแห่งขุนเขาสี่ดรุณี ที่รอให้คุณมาพบด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง